สวัสดีค่ะ วันนี้ร้อยเรื่องเล่านะคะ จะมาเล่าถึงประวัติชานมไข่มุกค่ะ ถ้าพูดถึงชานมไข่มุกนะคะ เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ และทุกคนนะคะก็น่าจะเคยกินกันมาแล้วนะคะ เพราะมีทั้งราคาแก้วละสิบบาท จนไปถึงหลายร้อยบาทเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าของเราก็จะมาเล่าถึงประวัติชานมไข่มุกให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ชานมไข่มุกนั้นนะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศไต้หวันค่ะ ชานมไข่มุกหรือที่ไต้หวันเรียกกันว่าโบบาทีค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญล้วนๆเลยค่ะ โดยแต่เดิมแล้วนะคะ คนไต้หวันชอบทานขนมเฟิ่นเหยินค่ะ เหมือนขนมโมจิญี่ปุ่นในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ขนมเฟิ่นเหยินนะคะ ซึ่งทำมาจากแป้งมันสำปะหลัง ก็จะคล้ายๆกับตัวไข่มุกค่ะ แต่จะไม่หนึบเหมือนไข่มุกที่ใส่ในชานมนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ชาวไต้หวันยังไม่นิยมดื่มชาเย็นกันค่ะ เพราะคนไต้หวันสมัยก่อนนะคะ จะดื่มแต่ชาร้อนค่ะ ที่มีวัฒนธรรมมาจากชาวจีนที่อพยพเข้ามาไต้หวัน แต่มีชาวไต้หวันคนหนึ่งนะคะ ได้ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นในปีนั้นค่ะ และเห็นคนญี่ปุ่นนะคะ กินกาแฟใส่น้ำแข็งค่ะ จึงเกิดไอเดียนะคะ และกลับมาเปิดร้านชาเย็นที่ไต้หวันดูบ้างค่ะ สรุปว่าขายดีมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ชาเย็นไต้หวันนะคะ ในตอนนั้นก็ยังไม่ใส่ไข่มุก จริงๆแล้วนะคะ ชานมไข่มุกนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ค่ะ โดยมีวันหนึ่งนะคะ ขณะที่ชาวไต้หวันคนนั้นนะคะ กำลังประชุมกันในร้านเรื่องของการคิดค้นสูตรชาใหม่ๆค่ะ เนื่องจากคนเริ่มเบื่อสูตรชาเก่าๆกันแล้วนะคะ ในตอนนั้นเธอกำลังกินขนมหวานที่เรียกว่าเฟิ่นเหยินค่ะ ด้วยความนึกสนุก เขาก็เลยเทเฟิ่นเหยินนะคะ ที่กำลังกินอยู่ลงไปในชานมเย็นค่ะ ที่วางอยู่ในห้องประชุม แล้วเขาก็ลองชิมนะคะ แล้วรู้สึกอร่อยดีค่ะ เลยนำเสนอให้ทุกคนนะคะ ลองชิมดู และก็ได้สูตรใหม่ค่ะ ออกมาเป็นชานมไข่มุกค่ะ ด้วยการทำไปแบบเล่นๆนะคะ แต่ผลที่ได้มันกลับอร่อยค่ะ ทุกคนในห้องประชุมนะคะ ชอบชาไข่มุกแก้วนั้น และเมื่อนำออกมาขายภายในร้านนะคะ เครื่องดื่มเมนูชานมไข่มุก ก็ทำยอดขายถล่มทลายเลยค่ะ แซงหน้าทุกเมนูนะคะ ที่เคยมีมาในร้านแห่งนี้ กลายเป็นกระแสไปทั่วไต้หวัน ก่อนที่จะกระจายไปประเทศอื่นๆค่ะ กระทั่งนะคะ เข้ามาในเมืองไทย เมื่อช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ จนถึงปัจจุบัน ชานมไข่มุกนะคะ เครื่องดื่มประจำชาติไต้หวัน แม้ต่อมานะคะ กระแสชานมไข่มุกในไต้หวันจะซบเซา เพราะตลาดนะคะมีแนวโน้มหันไปบริโภคเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพแทนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชานมไข่มุกเริ่มกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หลังที่ไต้หวันนะคะ มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้สิทธิ์หลายประเทศเข้าไต้หวันได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าค่ะ ซึ่งหน่วยงานต่างๆนะคะ เลือกชานมไข่มุกค่ะ มาใช้เป็นสินค้าโปรโมท ในฐานะเครื่องดื่มประจำชาตินะคะ อีกทั้งแบรนด์ต่างๆ ได้ปรับตัวตามเทรนด์ค่ะ เช่นนะคะ สามารถเลือกลดระดับความหวานลงได้ มีรสชาติและก็ส่วนผสมใหม่ๆค่ะ ทำให้ตลาดชานมไข่มุกกลับมาคึกคัก กลายเป็นอุตสาหกรรมหลักของไต้หวันค่ะ สร้างงานกว่า สามแสน ตำแหน่งนะคะ ในประเทศไต้หวันเลยค่ะ ชานมไข่มุกขยายความเป็นเลิศไปทั่วโลก วันนี้นะคะ มีร้านขายชานมไข่มุกค่ะ อยู่บริเวณเกือบทุกมุมถนนของไต้หวันเลยค่ะ เครื่องดื่มชานมไข่มุกนะคะ ได้แผ่ขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย ไทยค่ะ และต่อจากนั้นนะคะ ไปยังประเทศอื่นๆในโลก รวมถึงสหรัฐอเมริกาค่ะ ในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ชานมไข่มุกนะคะ ยังคงเป็นปริศนาสำหรับชาวตะวันตกส่วนใหญ่ค่ะ แต่ก็เป็นที่รู้จักกันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขณะนี้ค่ะ มีร้านค้ากว่า แปดร้อย แห่งในสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ เน้นที่นิวยอร์ก และก็แคลิฟอร์เนียค่ะ และร้านค้าต่างๆนะคะ ได้รับการตรวจพบในกว่า สามสิบ ประเทศ ชานมไข่มุกบุกตลาดสหรัฐอเมริกา แม้ว่าชานมไข่มุกนะคะ จะมีถิ่นกำเนิดในไต้หวัน แต่ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วเอเชียค่ะ รวมถึงเมืองต่างๆของสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมนะคะ จนกระทั่งปี สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ชานมไข่มุกก็กลายเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตของเยาวชนชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่ไปเรียนที่นั่น เพราะดื่มง่ายนะคะ สะดวกสบาย เหมาะสำหรับการนั่งรวมกลุ่มพูดคุยกันค่ะ โดยร้านแฟรนไชส์ชานมไข่มุกในสหรัฐอเมริกานะคะ เริ่มปรากฏให้เห็นในพื้นที่อาศัยของชาวเอเชีย หรือชาวจีน โดยเฉพาะนิวยอร์กค่ะ พื้นที่ เอส เอฟ และโพคาน ก่อนที่จะแพร่กระจายไปยังรัฐอื่นๆค่ะ อย่างเมืองซานฟรานซิสโกนะคะ แคลิฟอร์เนียค่ะ สำหรับร้านแฟรนไชส์ชานมไข่มุกแรกๆนะคะ ที่บุกตลาดสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือชาไทม์ค่ะ ซึ่งเริ่มเปิดร้านในพื้นที่ แมนิโพลิส บอสตันค่ะ และก็ไมอามี่ค่ะ และขยายสาขาอื่นๆอย่างรวดเร็วนะคะ ใน ดี ไอ Beverly ค่ะ มิสซิสซิปปีค่ะ และจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะคะที่อัลบามา นอร์ทแคโรไลนาค่ะ และอีกมากมายนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ชาไทม์นะคะ เป็นแบรนด์ชานมไข่มุกจากไต้หวัน ที่มีสาขามากมายทั่วโลกค่ะ ปัจจุบันนะคะ ร้านชานมไข่มุกหลายๆแบรนด์ในอเมริกาค่ะ หันมาใช้กลยุทธ์การตลาดเป็นเครื่องมือเรียกลูกค้า ด้วยการนำเสนอความแปลกใหม่นะคะ เช่นร้านโบบากายค่ะ และร้าน Tea and Milk ชูจุดขายเรื่องความพรีเมียมค่ะ ใช้วัตถุดิบคุณภาพสูง ขณะที่ Seven Bar Lounge ในลอสแอนเจลิสนะคะ เน้นการขายความแปลกใหม่ ด้วยเมนูที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะ เพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าผู้ใหญ่นะคะ สำหรับตลาดชานมไข่มุกในสหรัฐอเมริกา สาเหตุสำคัญที่ร้านชานมไข่มุกโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมันเปิดง่ายกว่าร้านอาหารค่ะ พอใช้พื้นที่น้อยกว่า นั่นก็หมายถึงค่าเช่าที่ถูกกว่าค่ะ แถมขอใบอนุญาตก็ง่ายกว่าด้วย การขยายวัฒนธรรมชานมไข่มุกสู่เอเชียนะคะ มีคาดการณ์ว่าสาเหตุที่ชานมไข่มุกกลับมาฮิตในประเทศไทยเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เกิดขึ้นหลังจากที่ไฉอิงเหวินขึ้นมาเป็นผู้นำหญิงคนแรกของไต้หวันค่ะ ในปี สองพันสิบหก หลังจากนั้นนะคะ มีนโยบายดึงดูดนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการให้สิทธิ์ฟรีวีซ่าคนต่างชาติไปเที่ยวค่ะ ซึ่งนั่นนะคะรวมถึงคนไทยด้วยเช่นกัน บริษัทและหน่วยงานต่างๆในไต้หวันค่ะ ก็พร้อมใจกันหยิบชานมไข่มุกมาเป็นเครื่องดื่มประจำชาติ กลายเป็นกระแสว่าไปเที่ยวไต้หวัน แล้วต้องลองไปตามกินชานมไข่มุกร้านดังให้ครบกันเลยทีเดียวค่ะ แม้อาจจะฟังดูไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะคะ แต่กระแสชานมไข่มุกไต้หวันไม่ได้อยู่แค่ไทยเท่านั้นค่ะ เพราะยังบูมในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้ฟรีวีซ่าเช่นกัน จริงๆแล้วนะคะ ชานมไข่มุกไม่ใช่เครื่องดื่มที่ใหม่สำหรับในเมืองไทยค่ะ หากเข้ามาในตลาดได้นับสิบปี ก่อนมนต์เสน่ห์จะเจือจางนะคะ แล้วก็กลับมาบูมอีกครั้งค่ะ ในช่วงสองปีมานี้ จนกระทั่งนะคะ จนกระทั่งนะคะ ร้านเครื่องดื่มต่างๆ ต้องเพิ่มเมนูชานมไข่มุก เป็นทางเลือกลูกค้าค่ะ ส่วนความฮิตของชาไข่มุกในเวียดนามนั้นค่ะ ถึงขั้นมีถนนสายชาไข่มุก หรือ Bubble Tea Street ค่ะ ในหลายๆเมืองค่ะ เพราะมีร้านขายชานมไข่มุกแบรนด์ดังๆ จากต่างประเทศ ตั้งเรียงรายนับสิบร้าน โดยแต่ละร้านนะคะ ขายดิบขายดี มีวัยรุ่นมายืนต่อแถวคิวซื้อจำนวนมากค่ะ บางร้านนะคะ รอเป็นชั่วโมงก็ไม่บ่นค่ะ และนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินทางไปเวียดนาม ก็จะต้องลิ้มลองรสชาติชาไข่มุกค่ะ แต่ละร้านด้วยนะคะ มีรายงานว่าจากความนิยมของชาไข่มุกในเวียดนาม ปรากฏว่าครึ่งแรกของปี สอง พันสิบเจ็ด มีร้านชาไข่มุกเปิดในฮานอย เฉลี่ยเดือนละ แปด ร้านค่ะ สำหรับร้านที่เงียบๆนะคะ จะขายได้ราวๆ สองร้อยถึงสามร้อย แก้วต่อวันค่ะ ส่วนร้านดังๆนะคะ ก็ชงกันมือเป็นระวิงเป็นพันแก้วกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติชานมไข่มุกค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ